สวัสดีค่ะ What's Up ยี่สิบเก้า เทปนี้เป็นเทปพิเศษนะคะ กับกิจกรรม MONO ยี่สิบเก้า WORLD TRIP สองพันยี่สิบสาม ASIAN Movies and Series Destination ที่เราจะพาคุณผู้ชมไปตามรอยหนังดีซีรีส์ดัง ซึ่งทริปนี้เราจะไปกันที่เกาหลีใต้ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
หากคุณอยากพักผ่อนคลาย เติมความสดชื่น ต้องนี่เลยค่ะ น้ำดื่มคริสตัล ด้วยน้ำดื่มคุณภาพคริสตัลทำให้ช่วงเวลาของการดื่มน้ำเป็นช่วงเวลาดีๆ ในการเริ่มต้น ผ่อนคลาย สู่การคิดอย่างมีคุณภาพมากขึ้น พักให้คุณได้เคลียร์ความคิด คิดจะดื่มน้ำ ดื่มคริสตัล โอ๊ย Good morning ค่ะทุกคน ปรีมก็กำลังซ้อมที่จะไปพูดกับผู้โชคดีบนรถอยู่เลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเที่ยวกินกันปรีมขอพูดถึงยาสีฟันผู้สนับสนุนทริปท่องเที่ยวของเรากันหน่อยค่ะ นี่เลยค่ะ ยาสีฟันดรวีสดชื่นจากส่วนประกอบ สิบสอง ชนิด ยาสีฟันดรวีสดชื่นจากส่วนประกอบ สิบสอง ชนิด ช่วยลดกลิ่นปากเสียวฟันอย่างรู้สึกได้ ใช้ได้ทุกคนทุกช่วงวัย กลิ่นเหงือกเสียวฟัน หลอดเดียวจบ สดชื่นขนาดนี้ก็พร้อมออกไปลุยกินเที่ยวได้ทั้งวันแล้วล่ะค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับบรรยากาศที่โซลในทริปนี้ ในครั้งหน้านะคะ Mono ยี่สิบเก้า World Trip สองพันยี่สิบสาม จะพาคุณไปตามรอยหนังดีซีรีส์ดังที่ไหนกันต่อ ติดตามกันได้ทางรายการ What's Up ยี่สิบเก้า ช่อง Mono ยี่สิบเก้า ห้ามพลาดเลยค่ะ วันนี้ปรีมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ